โอ้โหชน
ชนมั่วเลย
อะไรหรอ
เลิกตีเลิกตีเลิกตี
ไม่รถมันชนมั่วไง รถไอ้นีออนสี
อะไรหรอ
เข้าวอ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  ไม่เอาแล้วไปทำกลุ่มมันดีกว่า
ไปแยกแยกแยก
โอยะ
มาหาผมที่โรงเรียน
ครับ
นะอิน
ชนตายหมดเลยทีมเรา
อะไรนะโอ้ยโคตรเท่พี่ชาย
ไม่ได้ชนไม่ได้
เลี้ยงหมดเลยเนี่ย
คุณไปไหนมา
กี่โดนรถคันแดงชน
โบโบ
ให้เขาให้รีอยู่เพราะว่า ชนตายเกลี้ยงเลยตายทั้งสองฝั่งเลย
จำได้ไหมรถเมล์ที่เราเจอกันอ่ะ
จินจะเนย
ผมดูแลเพื่อนให้อยู่ครับ
จุ๊บมั่ว
ผมดูแลให้อยู่ครับ
จุ๊บมั่ว อุ้ยมาอุ้ม
สวัสดีครับ
ผิดคนครับผิดคน
นึกว่าอันใดอุ้ม
โทษทีครับ
โอยะขึ้นรถครับโอยะขึ้นรถครับ คือใครอ่ะมันโรงเรียนไหน มันไม่มีคนอยู่อ่ะตอนเนี้ย
แยกย้ายก่อนนะลุง
ไปกลับ
มาเราเล่นกับบูเราเล่นกับบู
จอนจัด
ให้ผมไว้ให้ผมปั๊มตายแล้วให้ผมปั๊มตายไหมให้ผมปั๊มได้ปะให้ผมปั๊มได้ปะ
บัมเลยบัมเลยบัมแล้วค่ะบัม
ปั๊มไม่ตายเลยไป
เขาประกาศสั่งกันเยอะเลยตอนเนี้ย
จอนหายไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังเพชรไม่รู้จะไปให้ใครเลยสั่งไปหากระลัดเพชร
มอไซค์หายเลย
ไป
โอยะกลับโรงเรียนครับโอยะ
กลับโรงเรียนเลยครับอินเดี๋ยวอินมาโรงเรียนเราครับกลับโรงเรียนเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยไป
โอมามีระเบิดเปล่าโอมามีระเบิดเปล่า
ไปเข้าไปเล่นกับบูเลยไป
ขอระเบิดดิ
เมื่อกี้มีคนด่าเย็ดแม่ผมอะ เนี่ยคน เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเลยมาแล้วเนี่ย
สู้เหรอ
ดีไหมครับบูเขาด่าเย็ดแม่ผม
มีโกโปรป่ะครับ
ไม่มีอะดิเขาด่าแล้วผมไม่มีผมไม่ได้ถ่ายไว้
ใครเจอนีออนสีแดงระวังด้วยนะมันเลื้อนชนมั่ว
มียาสตันแล้วนะ
นั่นแหละก็คือ
ไม่ใช่ครับนีออนฟ้องไม่ได้ครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตเข้าเลยนะขออนุญาตเข้าเลยนะ
ตัวยังไง
แป๊บนึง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 ว่าไง
ขี่รถนีออนเหรอพี่
ตรงไหนอะพี่
ไอ้เหี้ยหัวเทาครับ ไอ้เหี้ยหัวเทาครับ ไอ้เหี้ยหัวเทาไม่เอาคอครับ อะไรกูไม่ได้ออกไป ไอ้หัวเทาครับ
หัวแดงครับ
รู้ว่าแต่ว่าเห็น
แต่กูยังไม่อยาก
ขออนุญาตเลย
อ๋อโอเคผมเล่นก่อนผมไปกินยาตันไปเอาเลยลุยลุยลุย มาเข้าเลย
ไปเข้าเอ้ย
เอา
รอแป๊บปะ
ไปเร็วไป
ชนผมตาย ครับ
มึงอัด GoPro ให้ได้อ่ะไอ้นีออนคันแดงอ่ะ
คันนั้นเหรอครับ
ใช่ถ้ามึงจะเอาเรื่องมันมึงก็ต้องอัด GoPro มาให้ได้ไม่งั้นมึงก็เอาเรื่องไม่ได้ตอนเนี้ย มันไม่มีคนอยู่ตอนเนี้ย
แม่ปั๊มอะไรวะ
ครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ เออผมขอโทษครับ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 
เต้นอะไรเนี่ยเขากลับโรงเรียนหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออผมขอโทษผมขอโทษแต่ผมใส่เลือดได้กัน ไม่
โรงเรียนเราเต็มเลย
คนอย่างเยอะ
ไม่อยู่ผมแบบ ผมไม่ได้เอ้ยผมเบรกไม่อยู่
เสื้อโรงเรียนแล้วแม่งเหมือนพวกเสื้อแก๊งเลยว่ะ เหมือนแบบว่าเสื้อแก๊งอะ
ผมขอโทษเดี๋ยว
ไม่เหมือนเสื้อโรงเรียนอะ
อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพื่อนผมเอาเลือดไหมเดี๋ยวผมวนเลือดให้ เอาผมขอโทษทีครับเพื่อนผมขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ครับครับ
อยู่โรงเรียนแล้วขออนุญาตออกวอครับ
ครับ ที่ผมโดนชนตายอ่ะ ครับผม ขับมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็บั๊มเลยอ่ะ มีใช่ไหมครับ โอเคครับ ผมว่าจะเอารถไปแต่งไง ขับมอเตอร์ไซค์ไปผมไปเจอรถใครไม่รู้อะจอดอยู่หน้ากระหนกอะผมโรแบ็กอะ ผมก็เลยขับมาแล้วว่าจะเอาไปแต่งเป็นสีเขียว แล้วเจอเขาออกมาจากร้านแต่งพอดีครับ แล้วเขาก็ ไล่ชนเลยครับ แล้วก็รถไป ประเด็นคือไม่ได้อัดโกโปรด้วย
มาแค่นี้นะ
ครับผม ครับ
โชครถแห่นี่ ใช่ไหม
ดีให้เขารอบหนึ่งเลยก็ได้
โดนทิ่มคอ